อันนี้เพิ่งจัดเลยผมโอ้ผมมาวันนี้แบบของลงพอดีนะ
โอ้
ผมมาทีไรของลงทุกทีเลยนะ
ของเพิ่งเข้าหนักเมื่อวันวันศุกร์เว้ยวันพฤหัส
ฟุก นะอ่าอันนี้ผมต้องขอตัดหน้าช่างพจน์ก่อนนะ
เนี่ย อันนี้เป็น
นะ นี่ขิงขิงหน่อยขิงหน่อยเห็นแกมาบ่อยช่วงนี้
sub ของออน Onkyo วี ห้าศูนย์
นี่
เจ็ดสิบวัตต์สามโอห์มดอกอ่าหกนิ้วครับ
นี่นะ อ่า
อันนี้ตัวละพันหกรวมส่ง
พันหก sub นะ
ใช่
มีหลายตัวด้วย
มีอยู่สามตัวรุ่นนี้แต่ผมเห็นเขาขายกันอยู่สองพันกว่าบาท
สามตัว sub พันหกนะของอะไรนะ
Onkyo ครับ
Onkyo sub Onkyo นะ
แต่เป็น sub เปล่านะตัวนี้แจ้งก่อน
อ่าเป็นเป็น passive
ครับผม passive
นะไม่ใช่ active นะ
ใช่ อย่าง Denon ก็ตกอยู่ตัวหนึ่งผมขายอยู่พันห้ารวมส่ง
อันนี้ passive ไม่ต้องใช้ไฟ
ใช่ครับ
ถ้า active เนี่ยมันจะต้องมีไฟอีกว่าไฟไฟอะไรเนาะ
อ่าใช่ พวกนี้มันจะใช้กับแอมที่เป็นขับ sub ในตัวอย่างพวก Onkyo ที่เป็นคล้ายๆ mini compo พวกนี้เขาจะมีตัวขับ sub ออกมาแยก หรือว่าเป็นแอมจิ๋วก็ใช้ได้ครับแอมจิ๋วเขาจะมี
ฮะ อ๋อโอ้แอมจิ๋วใช่
อ่าแอมจิ๋วใช้กับพวกนี้ได้เลย
เดี๋ยวนี้นิยมนะ
อ่าแอมจิ๋วก็คนเล่นกันเยอะอยู่เหมือนกัน
โอ้ ใช่ใช่ นี่นะโอ้น้องจบอะไรมาเนี่ยน้องก้องจบอะไรมา
ไม่ได้จบอะไร
จบเครื่องเสียงวะเนี่ย
ไม่ได้จบอยู่กับพวกนี้อยู่
แต่เก่งนะ อธิบายนะ
อยู่กับพวกนี้มาก็ประมาณสามปีตั้งแต่อาที่มาถ่ายตอนนั้นครับ
นี่นะฮะ สามปีแล้ว เนาะ โอ้โหนี่ผมไม่ได้ปานสามปีเลยเนี่ย
เกือบสามปี
ไม่ใช่ไม่ใช่ปีหนึ่ง
ปีกว่า
ปีกว่า
ปีโน้นประมาณ
ได้
แต่ตอนนั้นผม
ปีกว่า
ตอนนี้มาเขายังไม่เก่งเท่าไหร่ไง
อยู่แถวนี้ ไม่
นะ
เพิ่งมาเริ่ม
ค่อยรู้เรื่อง
เออใช่ตอนนั้นน่ะนะตอนนี้เก่งแล้วก็คุยกับช่างพจน์เยอะนี่
ปีนี้เริ่มเก่งละอ่าปีนี้
นะผมเพื่อนกันไม่เป็นไรขิงกันหน่อยช่างพจน์ถ้าดูคลิปนี้นะ นี่ผมมาแล้วนะผมเห็นคุณมาบ่อย ผมเลยต้องมาแล้วไม่ได้แล้วไม่ใช่หรอกผมไม่ถ่ายจักรยานเยอะผมขี่จักรยาน
ใช่ใช่
ตอนนี้เริ่มมีเวลาว่างแล้ว ช่วงนั้นผมผมโหมมากเลยปีที่แล้ว
นี่ก็กล่าวว่า เดี๋ยวทำเสร็จว่านึกถึงอยู่เหมือนกันว่าเออจะโทรหาให้มามาก่อนก็ดีนิดนึง
อ่า อ่าไม่เป็นไรมาก่อนเลยไม่เป็นไรคิดถึงกันมาก่อนเลยผมไปเดิน
เพราะว่าของมันมากำลังจัดร้านให้
นะ
เขามาถ่ายอยู่พอดี
แล้วอันนี้เป็น Kenwood รุ่นใหญ่
โอ้ มันมีหลายรุ่นครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นเล็ก
ฮะ
อันนี้กลาง อันนี้ใหญ่ตัวล่างนะ จะมีตัวปรับ
นะ
อันนี้จะเป็นตัวปรับแหลม
อ่า
แต่รุ่นข้างบนจะไม่มีนะ
นี่มันรุ่นเดียวกันป่ะเนี่ย
อ่า เขาเป็น
กึ่งกึ่งเนาะอันนี้มีสองเนาะสองทุ้มสองย่านอันนี้ย่านเดียว
ใช่ครับ เนี่ยอันนี้เป็นซีรีส์เดียวกัน แต่คนละรุ่น อันนี้จะรุ่นเล็กกว่า อันนี้จะเป็นอ่า
อ่า
แอล เอส ห้าห้าศูนย์
อันนี้ไม่มีที่ปรับ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็น L แอล เอส เจ็ดเจ็ดศูนย์
อ่าอันนี้ลูกเท่าไหร่เนี่ยราคาเท่ากันไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ไอ้ข้างบน ที วี นะอันนี้
อ่า ตัวนี้ผมขายอยู่ สองพันห้ารวมส่งตัวบนนะ
เนี่ยนะ
ครับ
Kenwood นะสองพันห้า
ใช่
โหนี่ดูดอกดิดูดอกนะดูดอกนะ
แต่บางเดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าตัวไหนไม่มีหน้ากาก
นะ
แล้วก็อ่าตัวล่างที่เป็น
นี่
แอล เอส ห้าห้า ผมขายอยู่ สามพัน รวมส่ง
สามพันลบส่งสองพันห้าสามพันนะ
อ่า ตัวล่าง แอล เอส เจ็ดเจ็ดจะขายอยู่
ตัวใหญ่หน่อย
อ่าสามพันห้ารวมส่ง
สามพันห้าน่านไงนะโอ้โหเอาตัวล่างไปเลยทีเดียวคุ้มเลยสามพันห้านะสามพันห้าสามพันสองพันห้า
ตัวนี้ ตัวนี้มันไล่ซีรีส์กันเลยมาครบซีรีส์
ใช่ใช่ใช่ คุณเข้าใจตั้งเนาะ เนาะไล่ซีรีส์กันเลยเนี่ย
ใช่แล้วก็จะมีอันนี้อีกตัวหนึ่งที่เป็นแกนร่วมลำโพงแปลกๆเป็นของ
อ่ะมา นี่ให้น้องอธิบายให้หมดเลยนะฮะ
Pioneer
ไพโอเนีย วางตกนะ
เอช เอ็กซ์ สามสาม จะเป็นแกนร่วมข้างใน
นี่นะโอ้โหนี่
ข้างหลังจะเป็น
เหมือนคล้ายๆลำโพงเครื่องเสียงนะมีดอกเดียวแล้วก็มีสองสองแกน
อ่าใช่ คล้ายๆลำโพงรถยนต์
อันนี้ full range เรียก
อ่าเออ full range
full range เองดี
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย Pioneer
อันนี้ผมขายอยู่คู่หนึ่งสามพันห้าแต่ส่วนมากพวกนี้จะเป็นงานเก็บแล้ว
สามพันห้า
อันนี้ไม่ค่อยมีทรงก็สวย
อ่าสวยสวยมากสวยมากหน้ากากเขาก็สวย
ใช่ครับ
นี่นะ แล้วก็ไปนี่โห
อ่า
Technics อีก
มีมีเยอะมี
นี่ที่นี่สวยนะลำโพงที่นี่สวยมาก
อันนี้ B B B and เอ้ยไม่ใช่ A N A N D
เอ็น ดี อ่า เอสเอสเจ็ดสามศูนย์
เป็นเดนเดนนอนกับอ่า อาไก อาไกทำร่วมกัน
อ่า
แต่เนี้ยผมทำขอบมาละขอบเดิมเขาไม่ไหวแล้ว
อ๋อขอบเดิมกันใช่ปีนั้นน่ะเนาะ
ใช่ เปลี่ยนเปลี่ยนขอบมาให้
เปลี่ยนขอบอย่างเดียวแม่เหล็กอะไรเหมือนเดิม
อ๋อ อันนี้เหมือนเดิมครับแค่เปลี่ยนขอบอย่างเดียวครับผม
ตัวกลวยเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนขอบอย่างเดียว นะ
อันนี้ผมขายอยู่คู่หนึ่งสามพันห้ารวมส่งตัวนี้นะ
สามพันห้ารวมส่ง
ครับผม
นะนี่
เสียงดีนะ
Technics นี่ Technics นี่
อ๋อ เทคนิคเดี๋ยวพาให้ดูดอกก่อน
นี่
อันนี้ดอกสวยนะ
Technics นี่ high-end ของ Panasonic เลยนะ วางข้างบนตกนะลูก
เป็นบริษัทเดียวกันนะแค่เปลี่ยนชื่อเฉย
ใช่ใช่ โอ้โหนี่
จะเป็นดอกขาว
แต่ตรงนี้ไม่มีปัญหาใช่ไหม
อ๋อ ไม่มีปัญหาครับเป็นแค่รอยถลอกเฉย
เนี่ยลองเสียง ที่นี่ลองเสียงทุกตัวนะไม่ต้องกลัวนะเขามีที่ลองเสียงนะเดี๋ยวระวังหล่นลูก
ๆอันนี้คือใช้งานปกติผม test แล้วไม่ต้องวัดดวงมึงเลย
อ่า
อันนี้ขายอยู่สามพันเก้ารวมส่งคู่
สามพันเก้ารวมส่ง นี่
เนี่ยข้างล่างก็มี
มาลองที่ร้านเนี่ยได้ส่วนลดนะฮะได้ส่วนลด
เยอะ
ค่าขนส่งนะ มาคุยกันเองนะฮะมาคุยกันเลยนะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจังหวัดเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งเข้าไป
น้องกล้อง นี่ นี่ฮะ Panasonic
อันนี้ Panasonic อ่า
ได้ครับผมได้ครับ
ดี เจ็ดศูนย์ ตัวนี้ก็รุ่นใหญ่นะ อันนี้ผมขายอยู่คู่หนึ่งสามพันห้ารวมส่งดอกสิบนิ้วครับ
ฮะ สามพันห้า รุ่นใหญ่ขนาดนี้นะ
ตัวใหญ่ตู้ลึกตู้ลึก
อันนี้ดอกเดิม
ดอกเดิมครับดอกเดิม
อ่าเปลี่ยนดอกก็บอกเปลี่ยนดอก
ใช่
อันนี้เปลี่ยนดอกคู่เลยว่าเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเปลี่ยนขอบคู่ใช่ป่ะ
เปลี่ยนคู่ครับเปลี่ยน อ่า อันนี้เปลี่ยนขอบคู่เลยครับ
เปลี่ยนขอบคู่
ใช่
มีมีเปลี่ยนเดี่ยวไหม
เปลี่ยนเดี่ยวไม่ได้พวกนี้ถ้าถ้า
ไม่ได้เพราะว่าเสียงมันจะไม่ได้
อ่าเสียงไม่เหมือนกัน
อ่า
เพราะว่าพวกนี้เปลี่ยนขอบมันจะมีขอบบางหนา
ต้องเปลี่ยนคู่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ดอกมันนะถ้าเปลี่ยนคนละเที่ยว คือว่าเปลี่ยนแค่ฝั่งเดียวเนี้ยเสียงออกไม่เหมือนกัน
อ่าเสียงมันจะต่างกันเสียงจะแข็งกว่านะ
ใช่ อ่า ถ้าเปลี่ยนดอกมาคือเราต้องไปนวดดอก แต่ถ้าถามว่าต่างจากขอบเดิมเยอะไหม
อืม
บางตัวแทบไม่ต่าง บางตัวก็ต่างนิดเดียว
อ่าไม่เพราะว่าไว้เหมือนกันไว้เดียวกันแค่นั้นเองไว้เดียวกันไม่ต้องกลัวแค่ขอบตรงนี้มันอันนั้นเฉยๆ
ใช่ครับ ใช่แต่พวกนี้ขอบเกรดดีพวกนี้
ความยืดหยุ่นมันนะมันกรอบ ฮะ นี่
เนี่ยต่อมาก็จะเป็น เอ่อ
นี่ไล่เลยนะเราไล่กันเลยนะ
Pioneer อันนี้สภาพสวยนะ
โอ้โหนี่
อ่า
โอ้โหนี่
S S J D S J เจ็ดศูนย์ศูนย์ V
เดิมๆเลย
เดิมๆครับ
อืม
อันนี้เดิมหมดผมขายคู่สามพันห้ารวม
สามพันห้า นี่
ตอนน้ำพุทธมาถ่ายมันมีมาสองคู่ อันนั้นขายไปหมดแล้ว
อ่าไปแล้วคู่หนึ่ง
อันนี้มาใหม่
พอดีเลยอ๋อคราวก่อนที่คุณพจน์มาถ่ายไปแล้วสองคู่
ใช่ ใช่
คราวนี้ผมมาต้องมีสี่คู่แล้วนะไม่ได้นะหมดนะ อ่ะ
อันนี้มีคู่เดียวมีคู่เดียว
อ่ามีคู่เดียวต้องหามาอีกสามนะ
เหลือคู่เดียว ใช่
นะขิงหน่อยนะฮะช่างพจน์นี่มาแรงนะฮะ
อันนี้เป็นออเล็กครับ
นี่ออเล็กนะ
อันนี้ก็เปลี่ยนขอบมาเหมือนกัน
นะ
อ่า ตัวนี้จะเป็น เอส เอส บี สามเจ็ด ดับเบิลยู
อ่า
ตัวนี้ก็เสียงดีนะ
ฮะ
อันนี้
Aulic ของของของที่ไหนนี่
Aulic เป็นของญี่ปุ่น
ไม่เคยเห็นเหมือนกันเนาะ
Aulic ส่วนมาก
Aulic นะ
เสียงดีนะก็เสียงเขาไม่ได้เสียงนุ่มเสียง
ยี่ห้อเนี้ยคือเขาขายแค่ในญี่ปุ่น แต่เสียงเขาดีเขาไม่ค่อยตีตลาดเหมือนพวก
ฮะ
Onkyo Denon คนไทยเลยไม่รู้จัก
อ่าใช่ไพโอเนียอะไรพวกเนี้ยนะไม่ค่อยแต่นี่ได้มาเพราะว่าเป็นมือสองติดตู้มา
ใช่ ใช่ครับ ติดตู้มา
นี่ไปเปิดตู้เองวะเนี่ย
เปิดตู้เองครับ
เปิดตู้เองเลยเปิดเดือนละกี่รอบฮะตู้
โอ้ เปิดหลายรอบอยู่
ลงของลงทุกอาทิตย์เดี๋ยวนี้
นะ นะ
มีตู้ลงทุกอาทิตย์
สมัยก่อนสองเดือนเปิดทีแล้วก็ขยับมาหนึ่งเดือนเปิดทีตอนนี้หนึ่งอาทิตย์เปิดทีหนึ่งอ๋อ นี่นะ
ในอย่างพวกนี้บางทีนะอะที่เห็นแผงอยู่เนี่ยแผงเดียวไม่เกินสองอาทิตย์หมด
นะ อ่า
อาทิตย์สองอาทิตย์บางทีผมขาย
เดี๋ยวหมด แล้วส่วนใหญ่คนมาเอาเองหรือต่างจังหวัดสั่งฮะหรือว่าเดินมาที่ร้านเอง
ส่วนมากลูกค้าเขาจะสั่ง
มันก็จะเป็นลูกค้าเก่าบางทีเป็นลูกค้าเก่า
สั่งเยอะ สั่งออกต่างจังหวัด
ฮะ
แต่จะมีลูกค้าที่มาเองเขาจะโทรมาจองไว้ก่อน
อ่า
เพราะว่าพวกเนี้ยบางทีถ้าไม่จองไม่บอกเนี้ย มีหลายคนแล้วที่มาหน้าร้านเนี้ยเขาไม่ได้โทรมาคุย
แล้วก็ไม่ได้
ใช่มันไปก่อนแล้ว
อ๋อต้องไปก่อนแล้วเขาจะมาลองเสียงใช่ป่ะ
ใช่ต้องโทรมาถามก่อนใช่ครับ
นะ นี่นะแล้วมีแบบราคาส่งไหมเนี่ยลำโพงราคาส่งให้พ่อคงพ่อค้าไปขายต่อมีไหม
อ๋อ มีมี
มี
ตอนนั้นที่เรามีไอ้ร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อยอะไรพวกเนี้ย
มี
มาเอาหน้าร้านพวกนี้มี
ไปขายตลาดนัดเนี่ย
ได้ เดี๋ยวเอาคู่นี้ให้ดู
นี่นี่อันนี้อะไร Kenwood นี่ sub Kenwood นะนี่ นี่นะ โอ้นี่โซนี่รุ่นนี้
อันนี้มันต้องใช้อ่าไฟในตัว
โอ้โหนี่เสียงแหลมไอ้นี่เลยนะคาร์บอนเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นแหลมไฟฟ้า
เออ
เดี๋ยวให้ดูตัวนี้
เป็นแผ่นคาร์บอนเลยนะ
ไอ้รุ่นนี้ขายดี ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ก็หมดครับ ได้มาคู่หนึ่ง
แต่ระวังข้างบนนะลูก
ไม่เป็นไร
อ่าอ่าไม่เป็นไรนะเขาเขาเขาอยู่กับนี่ทุกวันใช่ไหมรู้ใช่ไหม
ใช่ใช่
กลัวจะดึงลงมาโซนี่หล่นใส่หัว นี่ดีนะโอ้โหลูกเนี่ยได้มามาช่วยคุณพ่อนะฮะ สุดยอดเลย แล้วเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เร็วนะมีการขายของมีอะไรเร็วนะตัดสินใจเร็วมาก นะ หมดหมดขาดขาดนะมีมีนะนะฮะ
ตัวนี้ขายดี
น้องกล้องนะเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้
ไม่มีตัว
ใต้คลิปนะผมปัก location ไว้ให้
Onkyo ตัวนี้ขายดี
Onkyo
ตัวนี้
ต้องดังมากเลย
อ่า
ดี เอ็กซ์ สามสาม
ดี เอ็กซ์ สามสาม
ฮะ
มันจะเป็นซีรีส์เดียวกับรุ่นท็อปสุดของไอ้ไซส์นะแต่ตัว
จาก Japan เลยนะนี่
มันจะมี
ท็อปสุดเขา
นี่
ห้าห้าหกหก
จะมีปี
Japan เลยนะ
เจ็ดเจ็ด
ใช่
ไม่ Japan นะฮะยังเป็น Japan อยู่
อันนี้ Made in Japan รับวัตต์ได้ตั้งแต่ ห้าสิบ วัตต์ max ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์
อ่า
น้ำหนัก สิบเอ็ดจุดห้า กิโล
กิโลต่อข้างนะ
ตัวนี้
ต่อข้างต่อข้าง Made in Japan
ตัว
อืม
ตัวนี้ไม่มีของ แล้วไม่มีหน้ากากถูก
นี่นะ
มีมี
มีอ่ะ
มีหน้ากากอยู่บ้านเอาไปซักอยู่
อ่าซักอยู่
อันเนี้ย
เพราะบางตัวก็อาจจะไม่มีหน้ากาก
นี่
อันนี้เปลี่ยนขอบมาครับ
ก็ยังไม่เอา
ฮะ
อันนี้ขอบเปลี่ยนนะ
เฉพาะขอบนะไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ตัวนี้นะกลวย
อ่าใช่ อันนี้เดิมหมดแค่เปลี่ยนขอบ
เดือหมด อ่า
ใช่ เป็นปกติของพวก
ลำโพงใช่ตัวเนี้ยมันมันจะกรอบตรงเนี้ยถ้ามา
Onkyo ใช่มันจะมีบางตัวก็เดิมก็มี เปลี่ยนขอบก็มี
ฮะ
แต่แล้วแต่
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าสองข้างมันขาดข้างนึงเราจะเปลี่ยนคู่เลย
ต้องเปลี่ยนคู่อยู่แล้วครับพวกนี้
ใช่มันดังไม่เท่ากัน
อ่า มันดังเท่ากันแต่ความเขาเรียกอะไร ความ
ความนุ่มนวลเนาะ
นุ่มใช่ความนุ่มความอะไรมันจะไม่เท่า
ความยัง อันนี้เท่าไหร่เขายังไม่ได้บอกราคาเลย
อันนี้สามพันเก้ารวมส่ง
โอ้โหสามพันเก้าจะไปเหลือเหรอเนี่ยไม่เจแปนตัวใหญ่ขนาดนี้
โอ้
เฉพาะตรงนู้นก็เท่าไหร่นะสามพัน
ไอไอเนี้ยขายดี
ขยับ นะ
ตัวนี้ขายดี
ลองนั้น ลองลองยกเห็นน้ำหนักโอ้โห
โอ้สิบเอ็ดกิโลนะ
เนี่ย
อือ
เดี๋ยวนี้เข้ามาสวยมาของ
ช่างพจน์เข้ามาก็ไปรุ่นแล้วมากัน
ฮะ จะ อย่างนี้ต้องมีต้องมีรอนี่กี่ตัวเนี่ยมีคู่เดียวเองอ่ะ
มีคู่เดียวมีคู่เดียว
เหรอต้องมีอีกนะเนี่ย
มันมันมาเป็นบางช่วงบางช่วงก็มาทีสี่ห้าคู่
ฮะ อ่ะไม่ได้แต่สมมุติว่าถ้าคนดูคลิปแล้วมีคนเอาไปแล้วเรามาดูทีหลังทำไงเดียถ้าอยากได้ตัวเนี้ยสั่ง
ต้องโทรมาถามก่อนสั่งสั่งไว้แล้วก็
โทรมาสั่ง โทรมา
สั่งไว้พอมีของแล้ว
แอด
ได้ไหม
ก็ได้
นะไหวไหมล่ะ
โอ้
ไม่นานคุย
ไม่นาน
สไม่ไม่หมายว่าถ้าโทรมาสั่งแล้วก็จดจดไว้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีบอกพี่นะโทรบอกพี่อะไรเงี้ย
กันมาเรื่อย ใช่ใช่
ส่วนมากลูกค้าตอนนี้คือ
ไม่ทัน
สั่งของผมไว้เยอะมากเลย
ใช่ผมบอกว่าเลยว่าไม่ทัน
เขาต
ใช่ไหม
ผมถึงบอกว่า
บางคนไม่ได้ของนี่โอนเงินมาไว้ให้เลยอ่ะ
อ่าให้ ให้เขาอ่ะ
ใช่ดิ ครั้งที่แล้วไง
อ่า
ให้เขาอ่ะโทรโทรมาเช็คเปลี่ยนกันนะให้เขาโทรมาเช็คดีกว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะถ้าของเข้าโทรมาถามว่ามีรุ่นนี้ไหมมีไหมไม่ต้องโอนตังค์หรือว่า
อืม นะ ฮะ อ่าจะไม่ต้องโอนตังนะ
ใช่ใช่
ใช่
เหมือนครั้งที่แล้วที่มีปัญหานะ
อ่า
ของยังไม่มีเลยโอนมาให้ก่อนกลัวไม่ได้
น่ากลัวไม่ได้ใช่
แล้วเป็นไงล่ะ
<laughs>
กว่าจะหาให้เขาได้โอ้โหบ่นอีเลยนะเนาะก็บอกแล้วนะครับคือ
แต่แต่นี้คือโทรมาถามก่อน
ถ้าของไม่มีจะไม่ให้โอนเงินเด็ดขาดเลยนะ ไม่ให้โอนเงินแต่ว่าบัญชีเดี๋ยวค่อยคุยกับน้อง
ใช่
ไลน์คุยกันนะ
ใช่
นะร้านเขาอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะร้านเขาอยู่ตรงนี้มากี่ปีละห้าปีแล้วเนาะ ตั้งแต่ขายอยู่นู้นนะขาย
ใช่ใช่
อุปกรณ์มือถือ
เจ็ดปีอ่ะ
ขายพวกสาย ใช่ไหม
เจ็ดปีแล้วขาย
ผมมานี่เจ็ดปีแล้วเนี่ย ฮะ
<laughs> ผมผมเริ่มขายเจ็ดปีแล้วเนี่ยอยู่
เหรอแต่ก่อนขายตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ เล็กๆไม่มีอะไร
แล้วก็เป็นเป็นญี่ปุ่นโกดังญี่ปุ่นแล้วก็มาตรงนี้โอ้โหตอนนี้ตอนนี้เครื่องเสียงอย่างเดียว
ใช่ เดี๋ยวนี้ เครื่องเสียงอย่างเดียว
นะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูต่อมีอะไรต่อป่ะ